แบบฝึกหัด สามจุดหนึ่งจุดห้า ข้อที่ สี่ เส้นตรงที่ผ่านจุด สี่ สาม และ ลบสาม ลบห้า ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่าน สอง จุดนี้หรือไม่ เส้นตรงสองเส้นจะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อค่าความชันของเส้นตรงทั้งสองคูณกันแล้วจะต้องเท่ากับลบหนึ่ง เราก็เลยจะต้องมาหาความชันของเส้นตรงทั้งสองเส้นนี้ก่อน โดยการใช้สูตรการหาความชัน โดยการนำพิกัดของพิกัด y มาลบกัน หารด้วยค่าของพิกัด x ลบกัน โดยถ้าเกิดเราใช้ชุดนี้เป็นตัวตั้ง เราใช้ y เป็นตัวตั้ง เราก็ต้องใช้ x เป็นตัวตั้งด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการหาความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดนี้ เราก็จะกำหนดให้ตรงนี้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ส่วนคู่นี้ให้เป็น x สอง y สอง เราถ้าเราจับ y หนึ่ง มาลบเป็นตัวตั้ง เราก็จะต้องได้เป็น สาม ลบกับ y สอง ก็คือลบห้า หารด้วย x ในที่นี้เราจะต้องเริ่มจาก x หนึ่ง เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเราไปใช้ x สอง ก่อนไม่ได้ x หนึ่ง ก็คือ สี่ สี่ ลบด้วยกับ x สอง ก็คือลบสาม ลบเจอลบ เปรียบเสมือนกับตรงนี้มีลบมีเลขหนึ่งอยู่ ก็คือมีลบหนึ่งที่คูณอยู่กับลบห้า ลบหนึ่งคูณกับลบห้ากลายเป็นบวกห้า เพราะว่าลบคูณลบกลายเป็นบวก หรือเราจะท่องสั้นๆว่าลบเจอลบกลายเป็นบวก นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ สาม บวกห้า ข้างล่างเช่นเดียวกันเปรียบเสมือนมีหนึ่งอยู่ข้างหน้าวงเล็บก็คือลบหนึ่งเนี่ยมันคูณอยู่กับลบสาม ลบคูณลบกลายเป็นบวกก็จะได้เป็น สี่ บวกสาม ก็จะได้ออกมาเป็น แปดส่วนเจ็ด นี่ก็คือความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดนี้ สำหรับความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดนี้ก็คำนวณได้เช่นเดียวกัน อ่ะ เรากำหนดให้ตรงนี้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง และตรงนี้เป็น x สอง y สอง เหมือนเดิมเลย เราจับค่า อ่ะ เอ็ม สอง นะคะ ตรงนี้เราจับค่า y มาลบกัน เราเอาอันนี้เป็น y หนึ่ง ลบสาม แล้วก็ลบกับ y สอง คือสอง ส่วนหารด้วยค่า x x หนึ่ง ก็คือลบสอง ลบกับค่าของ x สอง ก็คือลบแปด ตรงนี้เหมือนกัน เหมือนมีลบหนึ่งอยู่ข้างหน้า ลบเจอลบกลายเป็นบวก หรือมันเกิดจากการที่ลบหนึ่งไปคูณลบแปดนั่นเอง ลบคูณลบก็กลายเป็นบวก ลบสาม ลบสอง กลายเป็นลบห้า ตรงนี้ก็คือลบสองบวกอยู่กับหก ซึ่งลบสองบวกหก อ่ะ ขอโทษค่ะ ลบสองบวกแปด ลบสองบวกแปด ก็จะได้เป็นหก นี่ก็คือค่าความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดนี้ จะเช็คว่าตั้งฉากกันไหม ต้องจับมาคูณกันแล้วดูว่าได้เท่ากับลบหนึ่งไหม จากการมองตัวเลขคร่าวๆเนี่ยไม่น่าจะเป็นลบหนึ่งอยู่แล้ว ก็คือเอาแปดส่วนเจ็ดคูณด้วยลบห้าส่วนหก ปรากฏว่ามันไม่เท่ากับลบหนึ่ง ดังนั้นเส้นตรงสองเส้นนี้จึงไม่ตั้งฉากกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ